เงินทองหาง่ายสำหรับฉันเหลือเกิน ความโชคดีทางการเงินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับการมีเงินจำนวนมาก ฉันมีสมองเงินล้าน มีหัวใจเศรษฐี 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 เงินทองหาง่ายสำหรับฉันเหลือเกิน ความโชคดีทางการเงินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับการมีเงินจำนวนมาก ฉันมีสมองเงินล้าน มีหัวใจเศรษฐี